ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน
เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แท
ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน
น
ดี ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เราอย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปท้อนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา
บ้านเมืองจะพัฒนา
เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เทศบาลเมืองมหาสารคามมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกปน.ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเพื่อใช้ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา ณ ลานจอดรถสำนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามดำเนินการมอบวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งอาทิหีบเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งคูหาเลือกตั้งเอกสารที่ต้องปิดประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้งในวันเลือกตั้งประกาศแบบพิมพ์ที่ใช้ปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งกปน.เพื่อให้นำไปติดตั้งณหน่วยเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามจึงประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามโดยกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันเลือกตั้ง เพื่อให้การจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกปน รปภ และอสม เพื่อเป็นผู้ดำเนินการเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเลือกตั้ง ให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ ยุติธรรม และตามมาตรการป้องกันยับยั้งการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้งนี้เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามแบ่งเขตเลือกตั้งเป็น 3 เขต มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 82 หน่วย มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 39,176 คน แยกเป็นชายจำนวน 16,603 คน และหญิงจำนวน 22,573 คน ซึ่งในวันเลือกตั้งกปน.จะทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลจัดการเลือกตั้ง จัดสถานที่ ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างเต็มที่ รวมถึงสอดส่องระมัดระวังในเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อกำหนด ประกาศ และหนังสือสั่งการได้อย่างถูกต้อง และเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นไปด้วยความโปร่งใส
ลืมค่าตอบแทนใส่
บริสุทธิ์ยุติธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามออกตรวจเยี่ยมและสังเกตการหน่วยเลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ออกตรวจเยี่ยมและสังเกตการหน่วยเลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ณ วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม และวัดธัญญาวาส โดยมีนายสายเย็นพิรมกิจผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งให้การต้อนรับ ทั้งนี้นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้พบปะประชาชนที่มารอลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง รวมทั้งได้ให้กำลังใจและคำแนะนำการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าพนักงาน ผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยดังกล่าว โดยกำชับให้ปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม และกล่าวให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน กรณีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พบประชาชนเริ่มมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เริ่มเปิดหีบ ซึ่งเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามมีหน่วยเลือกตั้ง 82 เขต และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 39,166 คนที่ผ่านมาเทศบาลเมืองมหาสารคามได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์โดยคาดการณ์ว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่า 70% และให้มีบัตรเสียน้อยที่สุดสำหรับการจัดการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามในครั้งนี้ได้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนประจำหน่วยเลือกตั้งทำหน้าที่คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิให้กับผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดโครงการพัฒนาระบบการจัดการคุณภาพน้ำบริโภคและน้ำประปาในเขตเทศบาล 2564 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคามนายสายัน พิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาระบบการจัดการคุณภาพน้ำบริโภคและน้ำประปาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปี 2564 โดยมีนายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงานเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนทั้ง 4 แห่งการประปาส่วนภูมิภาคสาขามหาสารคามโรงพยาบาลมหาสารคามและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย เทศบาลเมืองมหาสารคามมีความตระหนักดีว่าการเข้าถึงน้ำบริโภคที่ปลอดภัยของประชาชนถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเพื่อเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญต่อการดำรงชีวิตเพราะปัญหาคุณภาพน้ำที่ไม่สะอาดจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนอกจากนี้รัฐบาลได้กำหนดเป้าหมายให้ทุกหมู่บ้านมีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอในรูปแบบของระบบประปาแต่ปัจจุบันประชาชนได้รับบริการน้ำสะอาดร้อยละ 43.6 แสดงให้เห็นว่าน้ำประปาและน้ำบริโภคที่ประชาชนได้รับบริโภคยังไม่สะอาดและไม่ปลอดภัยน้ำดื่มที่ไม่สะอาดมีเชื้อจุลินทรีย์สารพิษและแร่ธาตุปนเปื้อนจึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อโรคจำนวนเชื้อโรคความรุนแรงของเชื้อโรคและความไวต่อเชื้อโรคของผู้บริโภคโดยอาจทำให้เจ็บป่วยเป็นโรคติดต่อได้แก่อหิวาตกโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันบิดไทฟอยด์และตับอักเสบชนิด A เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคและเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบริโภคและน้ำประปาให้มีความสะอาดปลอดภัยทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามได้อุปโภคและบริโภคน้ำที่สะอาดปลอดภัยป้องกันโรคระบบทางเดินอาหารจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบการจัดการคุณภาพน้ำบริโภคและน้ำประปาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามประจำปี 2564 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ คืออาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน มีความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบริโภค และน้ำประปา และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบริโภคและน้ำประปาในชุมชนได้ อีกทั้งสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังคุณภาพน้ำให้ประชาชนได้รับบริการน้ำบริโภค และน้ำประปาที่สะอาดปลอดภัย ไร้เชื้อโรค และสารปนเปื้อนที่มีพิษ ในการประชุมครั้งนี้มีเครือข่ายการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน 40 คน เจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนทั้ง 4 แห่ง โรงพยาบาลในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน 2 แห่ง จำนวนทั้งหมด 50 คนเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง พสกนิกรจังหวัดมหาสารคามร่วมถวายราชสักการะ เนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 และวันข้าราชการพลเรือนประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายอรรถพลแก้วมนตรี รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม เจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมถวายราชสักการะ เนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และข้าราชการพลเรือน ประจำปี 2564 โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำพสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายราชสักการะ สืบเนื่องจากทุกวันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า จังหวัดมหาสารคามนำโดยนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นำพสกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี 2564 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณตลอด 29 ปี แห่งการครองราชย์แห่งองค์สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยในพิธีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์อาราธนาศีล ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนำถวายเครื่องราชสักการะ พร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ผู้ร่วมพิธีร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ถวายภัตตาหารและจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา วันที่ 31 มีนาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง ให้ชาติไทยดำรงความเป็นเอกราชสืบมาจนถึงปัจจุบัน เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมการเรียนผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตประจำปี 2564 เมื่อวันที่ 31 มีนาคมเวลา 9 นาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายกูพัฒน์สมสารองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นางสาวกาญจนากาญจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กล่าวพบปะนักเรียนผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตประจำปี 2564 ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามตระหนักและเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุซึ่งเป็นปูชนียบุคคล และเป็นคลังสมองของท้องถิ่น จึงได้จัดตั้งโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตขึ้น โดยจัดกิจกรรมการเรียนทุกวันพุธ ทั้งนี้ที่ทำการโรงเรียนตั้งอยู่ที่ศูนย์อาเซียน โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา กิจกรรมในโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต จะดำเนินการเรียนการสอนตามหลักสูตรของสถาบันเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ กรมการแพทย์ อาทิ ปัญหาสุขภาพและแนวทางการดูแลสุขภาพของตนเองของผู้สูงอายุ โภชนาการเพื่อสุขภาพแก่ผู้สูงอายุ การออกกำลังกายในผู้สูงอายุ บ้านและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ปลอดภัย ธรรมะกับการดูแลสุขภาพ การฝึกบริหารสมอง ฝึกสมาธิ กฎหมายที่ควรรู้ สำหรับกิจกรรมการเรียนในวันนี้ประกอบด้วย กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ส่งเสริมสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และกิจกรรมออกกำลังกายโดยการเต้นบาสโลป การตรวจสุขภาพ วัดความดันโลหิต และกิจกรรมให้ความรู้เรื่องสิทธิของผู้สูงอายุ สวัสดิการของผู้สูงอายุที่ควรรู้ ทั้งนี้กิจกรรมในโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมร่วมกัน และได้ศึกษาเรียนรู้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่ถูกต้องต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามออกให้บริการฉีดวัคซีนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคาร เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคาร นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นางณัฐยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ศูนย์แพทย์ชุมชนบุรพาออกให้บริการฉีดวัคซีนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคในเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบุรพาพิทยาคาร ตามที่งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดจัดกิจกรรมออกดำเนินงานฉีดวัคซีนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคในเด็กนักเรียน ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน 7 แห่ง ระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2564 เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค และป้องกันโรคบาดทะยักเด็กอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป พร้อมแนะนำผู้ปกครองหากเด็กไม่เคยรับวัคซีนคอตีบ บาดทะยัก ไอกรน หรือวัคซีนบาดทะยักคอตีบมาก่อน หรือรับไม่ครบ 3 ครั้ง ควรให้วัคซีนนี้ชุดแรก 3 ครั้ง โดยมีระยะห่างแรกเกิด 1 เดือนและ 6 เดือนเป็นชุดแรก หลังจากนั้นกระตุ้นซ้ำทุก 10 ปีสำหรับบุคคลทุกคนที่ได้รับวัคซีนคอตีบ บาดทะยัก ไอกรนครบ 5 ครั้ง ควรได้รับวัคซีนบาดทะยักคอตีบเมื่ออายุ 12 ถึง 16 ปี หรือเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากนั้นกระตุ้นทุก 10 ปี คนทั่วไปทุกคนที่มีบาดแผลสกปรก ที่อาจปนเปื้อนเชื้อบาดทะยักหรือในหญิงมีครรภ์ก็ควรได้รับวัคซีนนี้ เว้นแต่จะเคยได้รับครบถ้วนมาก่อนแล้ว ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนมีข้อสอบถาม การดูแลสุขภาพหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาขอคำแนะนำได้ที่ ศูนย์แพทย์บุรพาเบอร์โทรศัพท์ 043712076